มาค่ะวันนี้จะมายำส้มโอนะคะทุกคน พอดีไปซุปเปอร์ไปเจอส้มโอนะคะเลยซื้อมาสองลูก เมื่อผ่าแล้วมันกินไม่ได้คือมันมันยังไม่หวานนะคะทุกคนแล้วมัน เหมือนยังแก่ไม่เต็มที่แอดก็เลยมีความคิดว่าเออทำอะไรดีจะทิ้งก็เสียดายนะคะเพราะอยู่เราอยู่ต่างประเทศเนี่ยส้มโอมันแพงมากนะคะทุกคน ก็เลยจัดการนึกได้ว่าแม่เคยยำให้กินสมัยเรา อยู่เมืองไทยเนอะก็เรียกว่าส้มโอสูตร ข้างวังก็แล้วกันนะ ขั้นตอนแรกแอดก็จะคั่วมะพร้าวนะคะคั่วมะพร้าวขูดที่เราเรา ที่เรามีนะแล้วก็คั่วมะพร้าวให้หอมนะให้เหลืองหอม นะคะ แล้วก็คั่วไปเรื่อยๆเลยทุกคน เมื่อเราคั่วได้ที่เราก็ตักพักไว้นะคะ จากนั้นเราก็ใช้ตะไคร้ซอยที่เรามีที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็มาคั่วค่ะ คั่วแอดไม่ได้ใช้น้ำมันนะคะ ก็คั่วตะไคร้ จนให้มันได้หอมนะคะ ให้หอมนะคะ ก็เราก็ตั้ง คั่วไปเรื่อยๆนะคะทุกคน ตะไคร้เนี่ยจะใส่มากใส่น้อยอยู่ที่ความชอบของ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 เรานะคะ สำหรับแอดแอดใช้หนึ่งถ้วยตวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะหรือหนึ่งถ้วยตวง ก็ เราก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ เราไม่อย่าใช้ไฟแรงนะใช้ไฟอ่อนๆเราคั่วไปเรื่อยๆเพราะถ้าเราใช้ไฟแรงมันจะไหม้ไวแล้วมันจะไม่หอมนะคะ ก็นะคะ แต่ถ้า ถ้าสูตรของคุณแม่จริงๆอ่ะ ท่านจะใส่มะตะไคร้เยอะนะคะเพราะว่าจะช่วยให้ ตะไคร้ช่วยเราระบายท้องนะคะทุกคน แต่ด้วยความเราอยู่ต่างประเทศตะไคร้ก็ มันก็แพงนะคะแอดก็เลยใช้นิดเดียวนะคะ เพื่อให้มีกลิ่นหอมนะคะ จากนั้นตะไคร้เราคั่วเสร็จแล้วก็ ก็เจียวหอมแดงเลยค่ะแอดใช้เป็นหอมแขกนะคะ ไม่ได้ใช้หอมแดงบ้านเรานะคะเพราะที่นี่มัน คือ เอาตามที่เรามีอยู่นะคะ แต่สำหรับใครที่ทำถ้าเรามีหอมแดงก็ใช้เป็นหอมแดง เขาเรียกอะไรอะทอดให้มันกรอบก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็ ทอดไปเรื่อยๆจน หอมของเรามัน กรอบอะหรือว่า นั่นนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็ตักพักไว้เลยค่ะทุกคน เนี่ยใกล้แล้วเราก็ใกล้ๆจะกรอบแล้วเราก็ตักพักไว้นะคะทุกคน การทำอาหาร เคล็ดลับคือเราต้องใจเย็นจริงๆนะคะ ถ้าเราทำรีบๆเนี่ยความอร่อยมันก็จะไม่ค่อยมีค่ะ การทำอาหารทุกอย่างนะคะ อยู่ที่ อยู่ที่ใจ ใจเย็นและความใส่ใจนะคะทุกคน ยอมรับว่าอาหารไทยเนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดละออละเอียดอ่อนมากค่ะทุกคน จากนั้นเราก็เริ่มยำเลยค่ะทุกคน แอดไม่ใช่คนเก่งในเรื่องการทำอาหาร แต่พอมีความรู้บ้างนิดหน่อยก็อยากจะแบ่งปันนะคะ บางทีอาหารพื้นๆเราก็ทำได้ทุกคนนั่นแหละค่ะทุกคน แต่บางครั้งบางคราวเราแอดอยู่ต่างประเทศเนี่ย อยากกินอะไรมันต้องลงมือทำเองค่ะ จากเมื่อเราตอนนี้ขั้นตอนการยำเราก็เอาเครื่องปรุงทุกอย่างใส่รวมเลยในกระมังที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นเราก็ปรุงรสด้วยพริก มะกรูดซอยนะคะ เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ก็มาใส่รวมกันเลยค่ะทุกคนในกระมังกันเลยค่ะพริกพริกแดงจินดานะคะ ความเผ็ดก็ขึ้นอยู่กับเราจะชอบมากเผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะทุกคน คนให้เข้ากันเลยค่ะ แต่ถ้าใครว่าใครที่ไม่ชอบยำแบบแห้งๆนะคะทุกคนก็จะเติมหัวกะทิก็ได้ หัวกะทิเราก็ไปตั้งไฟมาหรือ หรือถ้าไม่มีหัวกะทิเราใช้นมสดแทนได้นะคะทุกคน นมจืดนะนมสดนะคะทุกคน เพื่อแต่ว่าสำหรับแอดเนี่ยแอดชอบชอบยำแบบแห้งๆนะคะ เพื่อเราจะมาตักทานกับใบสลัดอะไรประเภทนี้ค่ะ เราก็ห่อแบบเมี่ยงนะคะทุกคนนะคะแล้วก็คนไปเลยค่ะ แล้วก็ชิมรสดู ถ้ามันไม่เปรี้ยวเราก็เติมเปรี้ยว แอดจะไม่ใส่น้ำตาลนะคะทุกคน แล้วก็ไม่ใส่น้ำปลา แอดจะใช้เกลือค่ะ เป็นเกลือเป็นหลัก จากนั้นเมื่อเราคนเข้าที่เราก็โรยด้วยถั่วลิสงบด หรือใครจะใส่เป็นถั่วลิสงเม็ดก็ได้ หรือบางคนอาจจะเติมงาขาวลงไป แต่สำหรับแอดแอดจะใช้ถั่วอย่างเดียวนะคะเนี่ยเราแอดบดนิดนะคะเนี่ยค่ะ ก็คนให้ทั่วกัน จากนั้นตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะทุกคนอร่อยนะคะ สูตรนี้อร่อยนะทุกคน ลองทำดูนะคะทุกคน ไม่ยากแต่ใช้เวลานิดหนึ่งค่ะยากค่ะตักใส่จานได้เลยค่ะทุกคน ต้องขอขอโทษมุมกล้องด้วยนะทุกคน ลองทำดูนะคะทุกคน มาค่ะจะได้เวลาชิมแล้วนะคะทุกคนนี่ค่ะทุกคน อร่อยค่ะ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ